ส่วนเรื่องต่อมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นเรื่องฮือฮาเลยนะคะ เพราะว่ามีงูเห่าเผือกค่ะพี่เอกค่ะ เข้าไปที่บ้านหลังนึงแล้วก็ไม่ยอมไปไหนนะเจ้าของบ้านเขาก็เลยอ่ะเลี้ยงไว้ให้โชคซะเลยค่ะ
อืม เอา
ไปกันที่บ้านเลขที่ 103 หมู่ 9 ที่ตำบลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พบกับนายอภิเชษฐ์แตงทัพอายุ 47 ปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะนี่เขาก็จับงูเห่าเผือกเนี่ยมาไว้ในตู้กระจกแล้วนะ
อืม
สีขาวมุกทั้งตัวเลยสวยงามนะ
ขาวจั๊วะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทางคุณอภิเชษฐ์เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าประมาณ 3-4 วันก่อน ขณะที่จะเข้าบ้านก็เจองูตัวนี้เลื้อยมานอนตรงประตูบ้าน ก็เลยปล่อยให้นอน เพราะว่าเห็นนอนแค่ตรงประตู
ว่าเขาจะมาให้โชคให้ลาภเราไหมอย่างเงี้ย
พอมาวันถัดมาก็จะเลื้อยเข้าไปในบ้าน ก็เลยบอกเจ้างูว่าเข้าไม่ได้นะ จะเข้าไปทำอะไร เลยเอาไม้เขี่ยให้ออกไป แต่งูก็เลื้อยกลับมาที่เดิมนะคะ ก็เลยนั่งรอดู งูก็ไม่ไปไหนค่ะ ก็เลยนำมาใส่ตู้กระจกเอาไว้ เพราะว่าที่บ้านนั้นก็มีเด็กเล็กด้วย ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งงูเผือกตัวนี้ค่ะ ไม่ได้มีท่าทีดุร้ายแต่อย่างใด
อืม
ก่อนหน้านี้ลูกสาวน่ะฝันเห็นหญิงใส่ชุดไทย มีตรวนที่ข้อเท้าขวา ตัวเองแล้วก็ลูกสาวก็เลยตั้งศาลเพียงตาแล้วก็นำชุดไทยมาเซ่นไหว้ ซึ่งก็ถูกหวยมาแล้วนะ
อืม
ครั้งนี้ก็เชื่อว่างูเห่าเผือกตัวนี้จะนำโชคลาภมาให้ครอบครัว ชาวบ้านที่รู้ข่าวแน่นอนค่ะ ก็พากันมาดูงูเผือกแล้วก็นำไปตีเป็นเลขเด็ด
อือหือเนี่ย
เมื่อวานนี้เป็นวันเสี่ยงโชคด้วยนะ
เออ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเห็นข่าวนี้ ไม่ทันงวดนี้ไม่เป็นไร
งวดหน้าเพราะเขาเลี้ยงไว้ในตู้อยู่
จำไว้แล้วก็ทำงวดหน้าได้
ค่ะ แต่ว่าหายากนะ
เออโอ้โหสวยมาก้นะ
โอ แล้วคือมาหาเราที่บ้านแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมไปไหน เป็นพี่เอ็กซ์จะทำยังไงคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ครับพี่คงไม่เลี้ยงอ่ะพี่คงไม่เลี้ยงนะ
ค่ะ
เออน่ากลัวนะน่ากลัว
สวยงาม ดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ
ครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่อง matichon tv นะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี้แหละครับ
แล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตค่ะ
ข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ